ผู้ตำหวังด้วยนะครับ ขอบคุณน้องตัวเล็กเมื่อกี้ด้วยน่ารักมากเลยขอบคุณครับ สวัสดีจ้ะแม่ ได้จ้ะสักครู่นะฮะ
แม่หลบให้เขาถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณครับ
ไลฟ์ของคุณย่าหน่อย
ได้ครับคุณย่ามาเลยจ้ะ
ย่าหันมา คุณย่า คุณย่าหันหน้ามาทางกล้อง ย่าหันมา ไลฟ์ของคุณย่า
ได้ครับ
ขออนุญาตเซลฟี่แทน
โอเค ดูแต่แรกเลยเนาะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ยินดีที่รู้จักเช่นกันครับว่าแต่คุณย่าชื่ออะไร สมรักนะโอเคครับต่อยมวยใช่ไหม
ต่อยมวย
ไม่ใช่ไม่น่าใช่
คิดได้ คิดได้นะ
ขอบคุณครับ อ่ะ ต่อได้เลยจ้ะ ขอบคุณครับมา คนสวยส่งเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ